สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ Auto Glam ครับกับฟาร์มหมีอยุธยาครับด้านหลังผมนี่เป็นไงไม่มีอะไรมากครับ Everest ครับที่พิเศษครับเป็น Everest Wildtrak ครับผมเป็นสีตัวใหม่ล่าสุดครับก็คือสีเหลืองอมทองจะส้มก็ไม่ส้มผมไม่รู้จะเรียกสีอะไรครับคันนี้มันเป็นคันแรกนะครับที่เอามาให้เราเนี่ยติดตั้งชุดโช้คล้อยางคืองบ เจ็ดแสนอ่ะกับ FC ชุมพรครับ FC ท่านนี้ครับเป็นลูกค้าประจำของเราอยู่แล้วนะครับก็คือรอบที่แล้วเนี่ยสั่งล้อกับยางไปติดตั้งใน Accord จี สิบ ใส่เป็นล้อ วี เอฟ ศูนย์ แปด นะครับคันใหม่ออกมานะครับก็เลยบอกว่าอยากได้ล้อลายเดียวกันนะครับแต่ขอเป็นล้อ Forged ครับเป็นรุ่น วี เอฟ เอส ศูนย์ แปด ครับก้านจะดูบางโขบเฉียวดูคมดูมีมิติเจาะรูซ้อร่องมี detail อะไรต่างๆโหรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับถ้าคนเล่นล้อเนี่ยแค่มองเนี่ยรู้เลยว่าล้อแพงแน่นอนครับเพราะล้อเปล่าเนี่ยมันราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะฮะจับคู่กับยางครับโตโย อาร์ ที ครับใส่แล้วมันหล่อจริงๆเพราะว่าลูกค้าเนี้ยอยู่ภาคใต้ไปใช้วิ่งในสวนลุยในดินนะครับถนนดำบ้างนะครับเพราะลูกค้าเนี่ยไม่ได้ติดเรื่องเสียงนะครับล้อยางมีแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าไม่มีเบรกนี่เขินตายเลยจัดไปครับกับพานาเมล่าครับหน้าหก pot หลังสี่ pot ครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้าครับลูกค้าท่านนี้บอกว่าคุณนนท์ครับช่วยคิดหน่อยครับเรื่องสีเบรกเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันสีอมทองอมเหลืองมันดูยากมากครับสีนี้ค่อนข้างที่จะเลือกสีที่เข้ารถในยากนะครับทำแบบให้ผมเลือกหน่อยได้ไหมผมทำสีให้เฉดมันออกไปทางเหลืองนิดๆออกมาโดยรวมมันก็จะอย่างที่เห็นครับก็คือดูหล่อดูลงตัวแล้วก็ดูมีมิติที่โชว์เบรกนะครับเพราะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็อยากให้เบรกมันต้องโชว์ขึ้นมาโดดเด่นแล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับคันนี้บอกว่าอยากเป็นทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบแท้ๆเราก็ต้องจัดไปครับกับชุดโช้ค โอ อี เอ็ม ตัวท็อปสุดของทางค่าย Profender ครับโหลดไป สองจุดห้า นิ้วครับตัวโช้คเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันสามารถโหลดได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วแล้วก็สองนิ้วครึ่งนะครับถ้าเป็นสองนิ้วเนี่ยที่ไหนก็ทำได้ครับแต่สองนิ้วครึ่งเนี่ยต้องมาที่ฟาร์มหมีอยุธยาเท่านั้นครับ Auto Glam วัยรุ่นดูไบครับเดิมๆเนี่ยมาเนี่ยคิ้วรอบคันเนี่ยมันจะเป็นออกเทาๆนะครับสีเทาเทาดำนะฮะมันยังดูไม่เข้มไม่หล่อนะครับผมเลยแนะนำว่า wrap เพิ่มไปเลยครับกระจังหน้านะครับแล้วก็ตัว H ตรงนี้ใหญ่ๆสัญลักษณ์ของ Wildtrak เนี่ยผมก็ wrap ไปเรียบร้อยครับให้มันเป็นคางดำของเดิมเป็นสีเทาหูกระจกก็ดำเงาคิ้วล้อตอนแรกมันเทาๆเราก็ wrap ให้มันเป็นดำเงามือจับเนี่ยผมก็ wrap ให้ไปเรียบร้อยครับที่เพิ่มมาคือหลังคาครับผม wrap ให้เป็นเหมือนหลังคาแก้วเหมือนรถเบนซ์นะครับมันก็เลยดูโดดเด่นดูมีมิติของรถที่คุมโทนแล้วก็ไฟท้ายครับ wrap รมดำไปเรียบร้อยครับมันเป็นรถที่แต่งยากครับด้วยสีรถนะครับแต่ผมพยายามทำให้มันคุมโทนแล้วก็สีเบรกที่แบบเนี้ยโอ้ดูหล่อโนหนึ่งภาคใต้อะอุปกรณ์เสริมครับคันนี้ก็ใส่แผ่นใต้ท้องไปด้วยครับเป็นของออปชั่นนะครับก็ปกป้อง rack พวงมาลัยครับราคาเนี่ย สองพันเก้าร้อย บาทไม่ได้แพงก็จัดไปครับใส่ท่อไอเสียเพิ่มขึ้นไปด้วยครับเป็น เอช เค เอส ครับเป็นปลายคาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับมีทั้งออกเดี่ยวแล้วก็ออกคู่นะครับก็มีหลายๆแนวทางให้ชมครับก็ลองกดเข้าไปติดตามรับชมได้เลยครับคันนี้ระบบเบรกก็ใส่เป็น drop pressure เพิ่มไปด้วยครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้เบรกเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็กันปัญหาเรื่องไฟโชว์ครับเบรกนุ่มนวล feeling ดีนะครับก็แนะนำเพิ่มเติมไปสำหรับใครที่ใส่เบรกนะครับหน้าและหลังเนี่ยผมขายอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับพอเพิ่ม drop pressure ไปด้วยเนี่ยก็จะเป็น สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทก็จะ จบครบ step ของวัยรุ่นดูไบครับ ลงมานี่แอคดึงหน้าได้เลยครับ กับงบ เจ็ดแสน คันนี้ฮะ ก็สำหรับใครครับที่กำลังมองหาเอเวอเรสต์อยู่ภาพเนี่ยยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะกูซื้อสีส้มดีไหม หรือสีเหลืองเนี่ยสีสีเหลืองอมทองตัวนี้ดีไหมเนี่ยมาแล้วครับหนึ่งแนวทางครับ ชอบไหมครับ คอมเมนต์มาได้ครับว่าสีส้มว่าฟาร์มหมีเราจัดออกมาแล้วหล่อถูกใจพี่ๆน้องๆไหมก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ อยากได้แบบไหนจัดเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่เราทำให้ได้หมดครับ ขอแค่คุณมีใจแล้วก็มีตังค์เข้ามาครับ เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ